เอาไอ้เหี้ยนี่อย่า อย่าทะลึ่งอย่าหาเรื่องกู ครับ เอาลงมาอย่างนี้ก็ตายดิไอ้เหี้ยหายทำเฟรมได้160เฟรมเลยเอากูจะหนาวตายแล้วเนี่ย แล้วก็มาจัดสเปคคอมเล่นเกม GTA V Fivem เลยนะครับอันนี้ก็อยู่ในประเทศ 4 King นะครับคนในประเทศตอนนี้ก็อยู่ประมาณ320 340 คนนะครับเดี๋ยวเรามาดู setting กันครับผมลื่นๆเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังบวกกันคนน่าจะอยู่สักประมาณ 10-20 กว่าคนนะครับ setting ก็อยู่ very high เลยนะครับ Full HD very high เนี่ยครับเงาปรับเป็น high นะ เวลาถ้าคน story สัก20 คน up เนี่ยเราอาจจะไปปิดเงาก็ได้หรือไม่ก็อาจจะปรับเป็น normal ก็ได้นะครับ ไปครับ นี่ frame rate ก็อยู่ประมาณ130 140 เฟรมนะครับ อันนี้แบบคน มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ ออกมาข้างนอกนะครับก็อยู่ประมาณ150เฟรม โอ้ยโอ้ยเฮีย โดนชนซะบ่นี่ครับราวๆนี้นะถ้าคน บวกกันยับยับสัก20คน up เนี่ย frame rate ก็จะลดลง เกือบครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ อย่างที่ว่ามันได้เฟรม160เฟรมแบบว่าคนไม่ค่อยมีใช่ไหมแต่ถ้าแบบบวกกันเยอะๆเนี่ยก็จะเหลือสัก 60-70 เฟรมประมาณนี้นะครับอันนี้คือ very high อาจจะเราลองปิดเงาให้ดูครับผมว่าปิดเงาเนี่ย โอ๊ย ดีไม่โดนชนนะครับ มาปิดเงา frame rate จะเหลือประมาณเท่าไหร่นะโอ๊ยโอ๊ย โอ้โห โดนตุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหมันมาฆ่าพวกเดียวกันได้ยังไงเดี๋ยวเรารอเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เกิดใหม่กันอีกรอบแล้วนะครับ มันเป็นยังไงนี่เดี๋ยว adpok ว่าจะย้ายประเทศแล้วแหละเพราะรู้สึกว่าคน มันไปอยู่ตรงไหนกันนะครับออนไลน์340นะแต่น่าจะไปตีกันตามโรงเรียนต่างๆเลยมั้งเนาะ adpok ก็ ไม่ได้เข้าไปดูด้วยว่าคนส่วนใหญ่แม่งอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย ใครรู้บอก adpok หน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่ามันตีกันอยู่แถวไหนวะเนี่ย ตัวนี้มันคืออะไรที่อะไร สายไฟ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลอง ปิดเงากันละกันนะครับผมปิดเงาจะเหลือประมาณกี่เฟรมเฟรมขึ้นมากี่เฟรม ปุ๊บ ก็อยู่ในช่วง160เฟรมนะครับ ลื่นหัวแตกส่วนแรม32กิกนะครับก็ ใช้ไปประมาณ12กิกนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปไหนเราอยู่ในเขตโรงเรียนเนาะแต่ถ้าแบบเราเล่นไปเรื่อยๆเราเล่นไปสักพักเรา ไป ในส่วนของ map กว้างๆอย่างเงี้ยมันก็จะกินแรมไปเรื่อยๆนะครับเอา ผมเปลี่ยนสีผม RGB ใครเล่นประเทศนี้อยู่ก็เดี๋ยวช่วยบอก adpok ด้วยละกันนะครับว่า มันต้องไปจุดไหนอะไรยังไงเพราะ adpok ก็เพิ่งเข้ามานะมันอยู่โซนไหนกันอย่างอันนี้เด็กอินเตอร์เด็กวัดใช่ไหมหรือว่าเด็กอินเตอร์มันไปตีกับเด็กวัดวะ adpok ต้องเข้าไปโซนเด็กวัดปะตรงเนี้ย นี่หรือเปล่าเอาไอ้เหี้ยนี่อย่า ทะลึ่งอย่าหาเรื่องกู กูก็ตายอีกอะ จะตายหายแล้ว นี่ครับอยู่ข้างในกูต้องใส่เสื้อให้มึงดูปะ เนี่ย ใส่ก่อนบักห้า โอเคประมาณนี้เลยครับผม กับ FiveM frame rate เป็น100ครับหายห่วงครับผมกับ การ์ดจอยอดนิยมอย่าง RTX 4060 นะครับคือแรงลื่นทุกเกมอยู่แล้วนะครับหายห่วงนะถ้าใครจะไปเล่นพวก FiveM อะไรเงี้ยสบายครับผมงบขนาดนี้แล้วนะครับถ้าขึ้นชื่อว่า RTX 4060 ขั้นต่ำนี่คือสบายใจได้เลยครับเล่นลื่นทุกเกมครับบอกเลยว่าเป็นร้อยแทบทุกเกม โอเคเนาะประมาณนี้เลยครับผมมาทดสอบ Call of Duty กันเลยนะครับบอกเลยว่าเล่นลื่นอยู่แล้วครับผม กับสเปคนี้การ์ดจอ 4060 Full HD ปรับสูงสุดขีดเลยนะครับ DLSS ปรับโหมดสมดุลนะครับเปิด Reconstruction นะครับแล้วก็เปิด Frame Generation ด้วยนะครับ เป็นอัปเดตใหม่ล่าสุด <laughs> อัปเดตใหม่ล่าสุดจาก Call of Duty Warzone เลยนะก็ช่วยให้ frame rate สูงขึ้นภาพสวยคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ frame rate ปรับสุดนะครับก็นู่นเลยครับ150 160 เฟรมแต่ก่อนเนี่ยน่าจะได้สักประมาณ120 130นะครับก็ขึ้นมาแบบเท่าตัวเลย ของใหม่มาแล้ว การ์ดจอผมก็ run เต็มที่นะครับ CPU ก็ใช้งาน 40% แรมเครื่องกินไป 13 กิกเท่านั้นนะครับก็ถ้าใครไม่ได้แบบเปิดเกมไปด้วยแล้วเปิดอย่างอื่นไปด้วยเนี่ย Google Chrome หลายๆแท็บจริงๆแรม 16 กิกก็ ยังเพียงพออยู่นะครับเว้นแต่บางเกมที่มันต้องใช้แรมเยอะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณเลยนะครับ เนี่ยเล่นลื่นของผมจับคู่กับจอ 160 เฮิร์ตซ์ 180 เฮิร์ตซ์ได้ แบบว่าลื่นหัวแตกแน่นอนครับ เอาลงมานี้ก็ตายดิไอ้เหี้ยหาย เฮ้ยไอ้จัด หาย หายไปไหนวะ กูจะขิด เพิ่งยิงไปเมื่อกี้มันหายไปไหนวะ ปาระเบิดไปตะกี้ โหเมื่อกี้เกือบสอย กระโดดมาให้ แอดยิงเนี่ย นี่อย่างนี้ต้องโดนแต่หัวดิสัตว์ โอ้ ระเบิด เพื่อน กูอยู่ไหน เพื่อน โอ้โหเรียบร้อยเลย เรามาลุ้นใน โกแลกกันนะครับว่าเราจะ หนีพ้นหรือเปล่าใน ห้องขังนะครับ ลื่นทุกเกมครับผมสเปคนี้งบไม่ข้าม 30,000เอาอีกเยอะโอ้โหตัวอะไรแดงๆมาแบบ
Fight's over, soldier. Return to base.
เรียบร้อยเลย โอเคครับผมประมาณนี้เลยครับก็มาต่อเกม SCUM กันเลยนะครับ การปรับตั้งค่านะเราก็ปรับเป็น Full HD แล้วก็กราฟิกปรับสุด Epic เลยแล้วก็ภาคนี้ก็จะมี DLSS เพื่อที่จะเร่ง frame rate ให้ด้วยนะครับเราปรับเป็นปานกลางครับผม balance นั่นเองนะครับสมดุลก็สามารถทำเฟรมได้160เฟรมเลยเอากูจะหนาวตายแล้วเนี่ย ครับ จะหนาวแล้วเฮ้ย หนาวตายจะแท้ละนะครับการ์ดจอก็ run เต็มที่นะครับภาพสวยงาม เล่นลื่นครับผม แรมเครื่องกินไปประมาณ 10-11 กิกเท่านั้น รู้สึกภาพสวย มากนะครับ เมื่อกี้กว่าจะกระโดดลงได้ <laughs> แอดตายไป 3-4 รอบนะครับไม่รู้ว่ามันกางร่มยังไงปกติรู้สึกว่าเกิดมามันจะ นี่เลยหรือปะมันจะอยู่ในป่าเลยหรือเปล่านะครับอันนี้คือเกิดมาปุ๊บมันกางร่มไงก็เลยงงไอ้เหี้ยกดกางร่มตัวไหน กดเกิดไปเนี่ยติดลบ750 บาทแล้วเนี่ย นี่ตอนนี้แอดอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าวเหนื่อยวิ่งบ่ไหว นะครับถ้าบวกกันก็ได้อยู่ประมาณ100ต้นๆนะครับ นี่อยู่ในป่านะในป่ารายละเอียดพวก texture อะไรต่างๆก็ เยอะพอสมควรเลยนะครับก็ถือว่า ทำเฟรมได้ค่อนข้างสูงอ่ะเดี๋ยวลองปิด DLSS ดูสิ ปิด นำไปใช้ นี่ครับก็จะเหลือประมาณ 90 เฟรมนะครับจากประมาณ100 กว่าเฟรมเนาะก็เพื่อนๆลองปรับดูก็ได้ว่าระหว่างปิด DLSS กับเปิด DLSS เนี่ยเพื่อนๆชอบภาพแบบไหนชอบความลื่นแบบไหนก็ ลองปรับลองเล่นกันดูนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคน นะครับบอกเลยว่าสเปคนี้เล่นลื่นหายห่วงนะครับผมถ้าใครสนใจสั่งประกอบคอมสั่งโน้ตบุ๊กนะครับก็ทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้นะครับลงวินโดว์ลงเกมให้พร้อมใช้เลยส่งฟรีมีปลายทางนะครับของมีปัญหาภายใน 14 วัน adpok เปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็มีของให้ใช้งานระหว่างรอเคลมอีกด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้ครับผมอยากให้ test เกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ